โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคน พี่น้องอีกแล้ว สองสามคลิปก็พี่น้องตลอด ไม่รู้เขาจะเป็นพี่น้องกับผมหรือเปล่า <laughs> ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ้าว พูดอีกแล้ว อยู่กับช่อง Bank Eater Channel วันนี้เราก็จะมาทำกินยำมะม่วงกันอีกเหมือนเดิม ไปดูขั้นตอนแรกการทำกันดีกว่า ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่อง Bank Eater Channel วันนี้เราจะมากินยำมะม่วงกัน มาดูขั้นตอนแรกในการทำกันดีกว่า เอาง่ายๆ แบบเตรียมกันแล้ว อ่ะ พูดตรงๆ เลยคือเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ใส่เลย เร็วดี
อยากจะเทนะ แต่กลัวร่วง
ใส่มะม่วง กินของแบบเปรี้ยวๆ อย่างนี้มานานแล้ว
แค่เห็นนี่ก็ อื้อหือ
ทำแบบบ้านๆ ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก
อะไรก็ได้ง่ายๆ ครับ
กินได้หมดบอกเลย
ห้องน้ำอยู่ไกลเพื่อนนู้น
อันนี้ก็คือสระส่วนตัวนะครับ ก็ไม่อยากจะโม้ โม้อีกแล้ว โม้หลายคลิปซะเหลือเกิน
อ่ะ คุก คุก คุกอะ
หมายถึงคุกที่อยู่ในเรือนจำ
ไม่ คุก คุกเนี่ย คุกมะม่วงเนี่ย
สัตว์ เดี๋ยวตบแม่งเลย
เป็นไงทุกคน น่ากินมาก อ่ะ จัดจาน
เท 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 น่ากินซะไม่มี
ใช่ไหม เรามากินกันดีกว่าไม่รีรอไม่รอรีอะไรทั้งสิ้น
รสชาติ มะม่วงนะไม่ใช่แตงกวานะดูดีๆนะ
อื้อหือ
อืม
ส้มอ่ะ โอ้
แล้วก็
สมโพธิ ได้ส้มจริงป่ะ
มันก็จะกรอบๆเปรี้ยวๆ เค็มเผ็ด
ไม่ครบรสป่ะ
เอาเป็นว่าอร่อยเอาไงจบคลิปเลยไหม ยัง
เฮ้ย
จบคลิปไม่ใช่เราจะเข้าห้องน้ำคำแรก
อืม
ให้เปรี้ยวจริง
เปรี้ยวแบบไม่ลืมเลย ไม่ลืมหูลืมตาเลยอ่ะ
เออ
แต่ชอบนะชอบความกรอบมันเนี่ย
อืม มันกรอบเลย
กรอบมาก
อืม โคตรเผ็ด เผ็ดแล้วแม่งเผ็ดทุกคลิปเลย
อืม
ไอ้อาร์ตนี่เผ็ดทุกคลิป
เปลี่ยนชื่อช่องไหมเห็ด channel
เออ
เราที่แล้วก็ส้มตำ channel
อ่ะ
โอ้โห
ยำแบบบ้านๆนะครับ ไปทำกันกินเองได้เลยนี่ อ๋อ
นะครับนี่ครับ
ทำตัว งาบเข้าให้
อืม
อีกคำนะทุกคน
แหมกำลังจะยกกล้องเลย ยกเข้าปากซะก่อน
อื้อหือ เผ็ดก็เผ็ดเปรี้ยวก็เปรี้ยว
คลิปหน้านี่ขอเป็นอะไรที่แบบของหวานได้ไหม
อืม
เผ็ดแม่งทุกคลิป
บอกคนดูสิ
<laughs> มีบนมีบน
ฮะ
บอกคนดูดิ
อืม
แบบดักให้กินอะไรก็เม้นหน่อยยังไม่มีใครเม้นให้กินอะไรเลย
โอ้
อืม
เผ็ด4คลิปแล้ว เพื่อไม่เป็นไรเพื่อคนดู อ่ะ คำ
เพื่อคนดูอีกแล้ว
เพื่อคนดูตลอด
อืม
ตั้งแต่เพื่อนโอแล้ว
อืม
เพื่อคนดูนะครับ เพื่อคนดู
มันชวนมาถึงนี่ยังไงไปต่อดิรออะไร
อย่าลืมนะทุกคนไปกดไลค์คลิปแรกที่ว่าส้มตำอย่าลืมไปดูถ้า
ถึงเพื่อนโอ
คนดูถึง 10,000 คนน่ะเพื่อนโอจะกินพริก100 เม็ดนะทุกคน
อืมจากคลิปที่แล้วนะ
ใช่นะ
อ่ะ
10,000 คนนะ
ก็ใกล้ถึงแล้วครับก็ตอนนี้1-1อะไรละ
100 คน
เพื่อนโอขอสัก10,000 คนเลย
อีก 9,900 คนอย่าลืมไปดูช่วยกันนะครับ 9,900 คน โอ้ยฝาดปากอีดีวะ
อืม
ทั้งเผ็ด แซ่บ
อย่างนี้ดิเรียกว่ามะม่วงอ่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ไหนดูสิ
กินไหมตากล้องกินไหม
เอาเลยแต่กล้อง
เอา
แต่กล้องลองไหม
ไม่กินเผ็ด แต่กล้องไม่กินเผ็ด แต่กล้องร่อน
มันฝานจริงวะว้ายตื่นเลย เฮ้ยตื่นจริงว่ะ ไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวนะคือตื่นมากเลย
ตาสว่างเลย
เฮ้ยมึงไม่ชินกับการกินเผ็ดเลยไงวะเนี่ยทำไมซีดตลอดเลยเนี่ย
อืม
โอ้ใส่ว่า
คลิปที่แล้วส้มตำหายไปนานมาโผล่คลิปเนี้ยมะม่วง <laughs> อืม ไม่ต้องพูดต้องจากันเลย ขึ้นคิ้วขึ้นตาหมดแล้ว
ซีด ซีดทั้งคลิป
อืม
ซีดทั้งคลิปทุกคลิปที่มีซีดทุกคลิปไม่มีคลิปไหนที่จะไม่ซีดน้ำยำนี่อร่อยมากบอกเลย
นั่นก็แบงค์นี่ก็แบงค์
เชฟแบงค์ เฮ้ย
สดๆต่อเนื่องแบบไม่มีน้ำ <laughs> อืม
นี่มีสิ
เนี่ย
ใช่
เผ็ดก็เอา
อืม
อุ้ย
เปรี้ยวทะลุจอ ลงทะลุจาน ถ้าอยู่ต่อก็คงต้องขี้แตก อยากให้ได้ลองอยากให้ได้ชิม
มะม่วงพันธุ์อะไร
พันแข้งพันขา
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคน อย่าลืมไปกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดทุกกดเลยมีอะไรกดก็กดไป
เปรี้ยวแบบถอดจิตอะ จากจะบินออกล่างเลยอะ
มาใส่เอฟเฟกต์ครับคนตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ครับปึ๊บ
แนน
ใส่ไม่เป็นครับ จบข่าว
เผ็ด
แต่เผ็ดไม่เท่าไหร่เปรี้ยวเนี่ย
โอเคครับแล้วก็กินกันไม่หมดเป็นที่เช่นเคยมันฝาดปาก เปรี้ยวมาก
ไม่หมดสักคลิป
หมดแค่คลิปส้มตำอะ
เหมือนคลิปส้มโอ้โหอันนั้นยิ่งหนักเลยนั่นต้อง100 เม็ด
ไม่ส้มตำธรรมดาไงส้มตำกลางทุ่งนาสวนา
อ๋อสวาน่าไอคลิปนั้นอย่าไปหวังอะไรมาก <laughs> ไม่ได้อะไรเลยกิน
ขายความขี้โม้
ใช่ ก็ คลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมเม้นต์มาให้เรา ดูกันได้นะครับบอกพวกเราได้เผื่อแบบอยากให้กินนู่นกินนี่ก็บอกได้
อ่ะ คลิปหน้าว่านไป เม้นข้างใต้จะให้กินอะไรอะรออยู่รออยู่
ก็
อยากกินแย่เลย
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมไว้ด้วยนะครับ
ก็
อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Bank Eater Channel ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกผม
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ